วันเบาๆของมือเก๋าจากต่างโลกบทที่ ยี่สิบเอ็ด ไวฮัน สาม สมัยอยู่บนโลกส่วนใหญ่ฉันจะผจญภัยอยู่คนเดียว อันที่จริงไม่ค่อยมีใครผจญภัยตามลำพังกันแล้ว เพียงแต่ฉันไม่มีคู่หูที่คอยไปไหนมาไหนด้วยกัน นานๆครั้งจะมีเหตุให้ต้องไปยังปลายทางเดียวกันโดยบังเอิญ ยิ่งเดินทางออกห่างจากอารยธรรมก็ยิ่งทึ่งในความยอดเยี่ยมของสิ่งประดิษฐ์มนุษย์ การหวนนึกถึงมันอยู่เสมอๆคือส่วนหนึ่งในความสุขของการสำรวจ หนึ่งในสิ่งประดิษฐ์เหล่านั้นคือปฏิทิน มนุษย์สามารถกะเกณฑ์เวลาได้จากการเคลื่อนไหวของดวงอาทิตย์ แต่ก็ไม่ใช่กับวันที่ เพราะแค่ท้องฟ้ามีเมฆหนาทึบติดๆกัน สองสาม วันก็ทำให้สับสนทางเวลาได้ง่ายแล้ว บนโลกอาจจะยังนับได้ง่ายเพราะการเดินทางค่อนข้างปลอดภัย แต่ไม่ใช่กับต่างโลกแน่นอน นอกจากนั้นฉันยังเกือบเป็นบ้าเพราะพิษ เมื่อมองย้อนกลับไปในตอนที่ฉันคิดว่าตัวเองมีสติ ความจริงแล้วอาจจะไม่มีสติ ซอจีอารู้ว่าฉันเคยดิ้นรนในต่างโลกและกลับไปยังโลก แต่ลิลลี่ไม่ทราบจึงอธิบายให้ฟังเล็กน้อย แน่นอนว่ายกเว้นเรื่องที่เกี่ยวกับโลก นั่นคือสิ่งที่พวกเจ้าพบสินะ เธอพอจะรู้อะไรบ้างไหม รอยแยกมิติเปิดออกและดูดคนเข้าไป พอถึงจุดหนึ่งก็ส่งกลับไปที่เดิม ไม่ว่าต่างโลกจะพิสดารสักเพียงใด แต่นี่ย่อมไม่ใช่เหตุการณ์ปกติ โฮวิกยังไม่รู้เกี่ยวกับต่างโลกมากอยู่แล้ว เพราะเขาก็แค่เพิ่มสิ่งที่ไม่รู้เข้าไปอีกหนึ่งเรื่อง ไม่ใช่ประเด็นใหญ่โตอะไรนัก แต่ไม่ใช่กับลิลลี่ เธอเป็นชาวต่างโลก ฉันจึงมองว่าอาจจะมีเบาะแสจากฝั่งของเธอ ไม่ ข้าไม่ทราบเลย ไม่เคยได้ยินปรากฏการณ์เช่นนี้แม้แต่ในวรรณกรรม น่าเสียดาย ฉันกลับมามีสมาธิกับการเตรียมตัวอีกครั้ง ดูเจ้าไม่ใส่ใจเลยนะ จริงๆก็อยากจะรู้แต่มันช่วยไม่ได้นี่นา ไว้มีเบาะแสใหม่ค่อยกลับมาคิดก็ยังไม่สาย และการได้สำรวจต่างโลกเพื่อค้นหาความจริงก็เป็นเรื่องสนุกอยู่แล้ว นั่นก็ใช่ ยิ่งเป็นแบบนี้ฉันยิ่งต้องออกสำรวจโลกให้กว้างขึ้น ซอจีอาหัวเราะ ในหัวที่รักมีแต่เรื่องแบบนี้หรือไง รักการผจญภัยขนาดนั้นเชียว ก็ไม่ถึงขั้นนั้น แต่ข้าชอบนะที่เจ้าเป็นแบบนี้ เธออาจจะพูดถูกก็ได้ ถ้าไม่ได้รักชอบสิ่งใด คนเราจะหมกมุ่นได้ขนาดนี้เลยหรอ แต่ฉันไม่อยากจะคิดเกี่ยวกับมันมากนัก เพราะถ้าเมื่อใดที่พยายามค้นหานิยามให้กับการกระทำของตัวเอง คนเราจะยิ่งถูกผูกมัดและทำให้ความสนุกลดลงกว่าครึ่ง แต่ว่าพูดถึงเรื่องนี้ยังมีอีกหนึ่งประเด็นที่ชวนให้ตั้งคำถาม ซอจีอาและลิลลี่เงยหน้าพร้อมกัน ประเด็นไหน ฉันอายุเท่าไหร่ ได้ยินเช่นนั้นซอจีอาหัวเราะอีกครั้ง จริงด้วยเจ้าอาจจะเป็นพี่ข้าก็ได้ มนุษย์ที่อายุมากกว่าข้างั้นหรอ ไม่เคยได้ยินมาก่อน ถูกเอลสวมเฮดโฟนหูแมวเรียกว่าพี่งั้นหรอ ไม่ใช่ว่าเธออินกับวัฒนธรรมเกาหลีใต้มากไปหน่อยหรอ แม้โฉมนักพเนจรจะช่วยมอบพรสวรรค์ในการปรับตัวให้เข้ากับวัฒนธรรมท้องถิ่น แต่นี่มันออกจะเกินไปหน่อย ผ่านไปสักพักการเตรียมการขั้นพื้นฐานเป็นอันเสร็จสิ้น ดูเหมือนว่าสองวันจะเหลือเฟือ ฉันมีเวลาว่างมากกว่าที่คิด ซอจีอาวันอะไรหน่อย ว่ามา ฉันมองไปทางคณะจาริกแสวงบุญที่ยังคงแหงนหน้ามองฟ้า ช่วยถามข้อมูลเกี่ยวกับไวฮันจากพวกเขาให้ได้มากที่สุด โดยเฉพาะทิศทางการล่าและขนาดขบวน ความรู้ของฉันมาจากการที่ใช้ร่างประทะหรือกล่าวอีกนัยหนึ่งฉันไม่มีพื้นฐาน ดังนั้นจึงควรฟังข้อมูลพื้นฐานจากคนที่มีความรู้จริงๆ ยิ่งละเอียดแค่ไหนก็ยิ่งมีประโยชน์ แล้วที่รักจะทำอะไร ไปทำธุระทางตะวันตก เมื่อพูดจบแสงสีฟ้าอ่อนส่องออกมาจากเครื่องปั่นไฟ ฉันเดินทางไปยังทิศตะวันตกเพื่อพบร่างหลักของสปริงแกนและขอร้องหลายๆเรื่อง ไม่ต้องสงสัยเลยว่าสปริงแกนคือกุญแจสำคัญในแผนการของฉัน เคยเล่าให้ฟังแล้วใช่ไหมเมื่อก่อนฉันเคยสู้กับสปริงแกน ลิลลี่ที่กำลังดูแลแปลงผักผงกศีรษะ แต่อยู่มาวันหนึ่งขณะเกิดไวฮันฉันถูกสปริงแกนช่วยไว้ ได้ยังไงจู่ๆก็มาช่วยเลยงั้นหรอ ได้ยินคำถามของลิลลี่ฉันพยายามนึกทบทวนความทรงจำอันเลือนลาง ก็ไม่เชิงคล้ายกับสปริงแกนมองว่าหากมันต้องการรอดจากไวฮันทางเดียวก็คือช่วยฉัน ใช่แล้วพลังของสปริงแกนจำเป็นอย่างมากในแผนการครั้งนี้ ขณะหันศีรษะไปมองแสงพลังงานสีฟ้าแผ่ออกมาจากเครื่องปั่นไฟอย่างต่อเนื่อง แม้จะค่อนข้างเจือจางแต่ก็เป็นการตอบสนองที่เข้มข้นที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็น ประหนึ่งโรงงานที่เดินเครื่องจักรเต็มกำลังเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเซลฟีทำงานหนักเพื่อฉันมากแค่ไหน ระหว่างที่ฉันเดินทางไปทางทิศตะวันตก ซอจีอากลับโลกไปแล้ว ส่วนคณะจาริกแสวงบุญหายตัวไปอย่างเป็นปริศนา เหลือไว้เพียงค่ายพักแรมที่ไม่มีใครคอยเฝ้า ยังเหลือเวลาอีกหนึ่งวันว่างจนคาดไม่ถึง กินอะไรหน่อยไหม ขณะครุ่นคิดฉันสัมผัสได้ถึงการมาเยือน ไม่ใช่แค่หนึ่งหรือสองแต่เป็นกลุ่มคนมากกว่าห้ากำลังตรงมาจากทางหมู่บ้าน คิดไว้แล้วว่าจะมากันเป็นกลุ่ม ฉันเดาได้ไม่ยากว่าเป็นฝีมือของใคร ทุกคนแต่งกายในชุดต่างโลก เป็นระดับการคอสเพลย์ที่ค่อนข้างน่าขบขัน แต่ก็เพียงพอแล้วที่จะตบตาคณะจาริกแสวงบุญ หนึ่งในนั้นเป็นใบหน้าที่ฉันรู้จัก จองจีฮุน เขาประสานสายตากับฉันและรีบโค้งศีรษะคำนับ คิดไว้แล้วว่าต้องมา ลิลลี่ อืม เข้าไปในกระท่อมก่อน ตามปกติแล้วถ้าเป็นการมาเยือนจากโอวิก จองจีฮุนจะมาคนเดียว แล้วนี่มันเรื่องอะไรกัน นอกจากนั้นจองจีฮุนไม่ใช่คนที่เดินนำหน้า กล่าวคือ เขาไม่ใช่คนที่มีอำนาจมากที่สุดในกลุ่ม หมายความว่าคนที่มีอำนาจสูงกว่าจองจีฮุนตัดสินใจมาพบกับฉันด้วยตัวเอง บุคคลที่ยืนอยู่ด้านหน้าสุดของกลุ่มมีบรรยากาศคล้ายนักธุรกิจ โกนหนวดเกลี้ยง ใบหน้าสะอาดสะอ้านและหวีผมแสกอย่างปราณีต แม้จะแต่งกายด้วยชุดหนังของชาวต่างโลก แต่กลับแฝงกลิ่นอายที่ชัดเจนว่าไม่ใช่บุคคลระดับล่าง อีกฝ่ายหยุดยืนตรงหน้าของฉันและกล่าว ใช่คุณหัวหน้ากิลคังซอนฮูไหมครับ หัวหน้ากิล ในท่านั่งบนเก้าอี้ฉันผงกศีรษะรับ ขณะเดียวกันก็เริ่มตระหนักว่าฉันอาจสำคัญตัวผิดและทำตัวเย่อหยิ่งเกินไป อย่างไรก็ดีฉันไม่ได้สำคัญตัวผิด เพราะทุกคนรีบโค้งศีรษะให้ฉัน ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงที่แวะมาหาในเวลานี้ ทางเราควรจะมาพบคุณตั้งนานแล้ว แต่มัวติดภารกิจสำคัญ เนื่องจากมีหลายสิ่งเกิดขึ้นหลังจากที่คุณหัวหน้ากิลเดินทางกลับมา นายชื่ออะไร ฉันกำลังพูดอยู่กับใคร ชายคนดังกล่าวเงยหน้าขึ้นและจ้องตาชเวซองโฮผู้อำนวยการของสำนักงานใหญ่แผนกวิจัยนโยบายครับผู้อำนวยการของสำนักงานใหญ่เป็นตำแหน่งที่ใหญ่มากเลยไม่ใช่หรอถ้าเป็นถึงผู้อำนวยการสำนักงานเท่าที่ฉันทราบตำแหน่งนี้เป็นรองแค่ประธานใหญ่คนเดียวโครงสร้างของบริษัทเราค่อนข้างซับซ้อนแต่ถ้าจะคิดแบบนั้นก็ไม่ผิดครับฉันคิดเอาไว้แล้วว่าสักวันจะได้คุยกับคนใหญ่คนโตแต่ไม่แน่ใจว่ายังเร็วไปไหมอย่างไรก็ดีถ้ามองย้อนกลับไปคำนึงจากสิ่งที่ฉันทำถ้าไม่ส่งคนใหญ่คนโตมาคุยโดยตรงอาจจะแปลกกว่าฉันแค่อยากใช้ชีวิตไปวันๆแต่ดูเหมือนสิ่งต่างๆจะไม่เป็นไปดั่งใจถ้าสิ่งที่อยู่ด้านในมีปริมาณมากกว่าไม่ว่าภาชนะจะใหญ่แค่ไหนก็หกอยู่ดีครับได้ยินสุภาษิตที่ไม่เคยฟังฉันยังทำหน้านิ่งโดยไม่ต้องรอนานผู้อำนวยการชเวซองโฮกล่าวเข้าประเด็นพวกเราได้รับรายงานจากเจ้าหน้าที่แล้วชาวต่างโลกที่อ้างตัวว่าเป็นคณะจาริกแสวงบุญมาตักเตือนเกี่ยวกับภัยอันตรายสินะครับก็ทำนองนั้นฉันเตรียมตัวรับมือเสร็จแล้วพวกนายวางแผนอพยพคนหรือยังผู้อำนวยการชเวผงกศีรษะพวกเราจะหาทางรับมือจนถึงวินาทีสุดท้ายหากไม่พบทางออกก็จะเริ่มอพยพคนในวันพรุ่งนี้แต่ด้วยเหตุผลบางประการยังมีอีกหลายคนที่ไม่สามารถอพยพออกจากเบสแคมป์ได้กลุ่มที่ป่วยจากสารพิษสินะผู้อำนวยการพยักหน้าคนส่วนใหญ่ที่ได้รับพิษต่างโลกจะเข้ารับการรักษาในสถานพยาบาลและอาการจะดีขึ้นเองเมื่อเวลาผ่านไปพิษจึงไม่ใช่ปัญหาที่ร้ายแรงอะไรสำหรับมนุษย์เพียงแต่ว่าใช่แล้วหากผู้ที่ประสบอาการป่วยทางพิษเดินทางข้ามโลกอีกครั้งในกรณีร้ายแรงอาจจะทำให้หัวใจหยุดเต้นฉันพอที่จะเข้าใจจุดประสงค์ของพวกเขาแล้วในเมื่อเข้าใจก็ไม่จำเป็นต้องอ้อมค้อมจะให้ฉันช่วยปกป้องเบสแคมป์งั้นหรอทางเราจะไม่ขอรบกวนฟรีๆสัญญาว่าจะตอบแทนให้ในราคาที่สมน้ำสมเนื้อในเมื่อคุณหัวหน้ากิลเป็นคนเดียวที่ทราบวิธีรับมือพวกเราก็ไม่มีทางเลือกนอกจากฝากทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้กับคุณฉันลุกออกจากเก้าอี้หยิบบางสิ่งออกจากกระเป๋าห้วงมิติต้องระมัดระวังเป็นพิเศษถ้าทำพลาดมันอาจจะบาดนิ้วมือไปกันเถอะเข้าไปในหมู่บ้านฉันสัมผัสได้ว่าใบหน้าของผู้อำนวยการและเจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านหลังของฉันรวมถึงจองจีฮุนสดใสขึ้นจากตอนแรกเล็กน้อยฉันไม่ได้แยแสความชิบหายของโอวิกสักเท่าไหร่สิ่งเดียวที่สนใจคือความเดือดร้อนของผู้บริสุทธิ์จริงอยู่ฉันไม่ได้คิดจะอุทิศชีวิตของตัวเองแต่ถ้ามีเรื่องง่ายๆที่พอจะช่วยได้ก็จะหยิบยื่นให้โดยไม่คิดอะไรมากเมื่อฉันเดินตรงเข้าไปทางหมู่บ้านกลุ่มคนด้านหลังรีบตามมาในระยะประกบติดชึบหน้าทางเข้าหมู่บ้านฉันวาดสัญลักษณ์สีทองลงบนพื้นคนที่ตามมาจากทางด้านหลังพยายามระวังไม่ให้เผลอเหยียบฉันเดินตัดผ่านใจกลางหมู่บ้านจนถึงอีกฝั่งฝั่งที่มีประตูมิติเดินผ่านประตูมิติไปฉันวาดสัญลักษณ์สีทองลงบนพื้นทางเข้าออกระหว่างทางเต็มไปด้วยเสียงฮือฮาคงเป็นเพราะพวกเขาไม่เคยเห็นบุคคลระดับสูงของโอวิกเดินตามมนุษย์ในต่างโลกคนใดมาก่อนจากนั้นก็เดินกลับมายังใจกลางหมู่บ้านขอใช้เครื่องขยายเสียงได้ไหม ได้ครับ อยู่นี่ จองจีฮุนวิ่งมาพร้อมกับยื่นวิทยุให้ เครื่องขยายเสียงที่สามารถสั่งการผ่านวิทยุ ดูเหมือนว่าโครงสร้างพื้นฐานของเบสแคมป์จะค่อนข้างดีทีเดียว ฉันรับวิทยุขึ้นมาจ่อปาก ฮัลโหล ฮัลโหล ปี๊บ เมื่อสิ้นเสียงเบาๆแต่ก้องกังวาน ผู้คนเริ่มทยอยออกมาจากตัวอาคารและหยุดมองมาที่ฉัน เขินนิดหน่อยแฮะ เมื่อตัดสินใจแล้วว่าต้องทำก็ต้องทำ ทุกคนคงได้ยินแล้วภัยอันตรายครั้งใหญ่กำลังจะมาเยือน ใช่แล้ว มีการคาดเดาว่าการรุกรานของสัตว์ประหลาดกลุ่มใหญ่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วัน ทางโอวิกอาจรับปากว่าพวกเขาจะปกป้องรับมือกับปัญหาอย่างราบรื่น แต่ดูเหมือนว่าจะไม่เป็นแบบนั้น เพราะในท้ายที่สุด พวกเขาตัดสินใจขอความช่วยเหลือจากฉัน ผู้คนต่างพากันแหกปากทันที เห็นได้ชัดว่าโอวิกคงสัญญาลมปากหวานๆอะไรเอาไว้ หรือไม่ก็ปกปิดตัวตนของภัยอันตรายโดยสมบูรณ์ เดเดี๋ยวก่อน เจ้าหน้าที่ด้านหลังเริ่มแตกตื่นและพยายามกล่าวบางสิ่ง ไม่เป็นไร ผู้อำนวยการชเวปรามไว้ ปกติแล้วฉันเป็นคนพูดไม่เก่ง ดังนั้นจะพูดแต่เรื่องสำคัญ ฉันวางบาเรียกระจกที่นำมาด้วยลงบนพื้น เจ้าหน้าที่โอวิกเริ่มก้าวถอยหลัง พวกเขารู้สึกกลัวหลังจากที่ได้เห็นมัน ได้ยินว่าสมบัติจากอารยธรรมโบราณจะมอบความกลัวให้กับผู้คนที่จ้องมัน ฉันไม่ได้คิดไปเองสินะ ฉันวางมือลงบนแผ่นกระจกสามเหลี่ยมอย่างอ่อนโยน ขณะเดียวกันก็หลับตาลง มืออีกข้างยังคงถือวิทยุจ่อปาก แต่สมาธิของฉันจดจ่ออยู่กับภายในร่างกายไม่ใช่ภายนอก ปลายนิ้วลูบไล้ลงบนวัตถุต่างโลกด้วยความนุ่มนวล รู้สึกได้ว่ามีบางสิ่งกำลังไหลเวียน ทุกคนจงใช้ชีวิตไปตามปกติ ความรู้สึกวิววิวถูกส่งมาจากหลังมือ เมื่อลืมตาขึ้นอีกครั้งฉันมองเห็นรอยสักรูปเขี้ยวกำลังส่องแสงสีแดง กระจกสามเหลี่ยมกลายเป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมกลายเป็นหกเหลี่ยม จากนั้นก็แยกตัวกลายเป็นสามเหลี่ยมหกแผ่นประกบกัน เดิมทีฉันไม่มั่นใจมากนัก ฉันจะรับมือกับเจ้านี่ได้จริงหรอ การพับเก็บอาจจะไม่ยากแต่การกางประกอบใหม่อาจจะใช้พลังอื่นช่วยสนับสนุน นั่นคือเหตุผลที่ฉันอยากทดลองใช้จริงเร็วๆ เพราะถ้าไม่ได้ผลจะได้คิดหาวิธีอื่นมาแก้ขัดให้ทันเวลา แต่ดูเหมือนจะไม่ต้องทำแบบนั้นแล้ว สมบัติจากอารยธรรมโบราณสามารถตอบสนองผู้ปกครองได้ในระดับหนึ่ง คงต้องทำตัวให้ชินกับเรื่องนี้ กระจกเงินหกเหลี่ยมที่ประกอบจากกระจกสามเหลี่ยมหกบานลอยขึ้นท้องฟ้าและหยุดค้างกลางอากาศใจกลางหมู่บ้าน ทันใดนั้น แกลก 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 ท่ามกลางเสียงคล้ายกับไข่มุกโลหะกลิ้งไปบนถาดเหล็ก บาเรียคุ้มกันถูกกางออก ผู้คนทำได้เพียงเงยหน้าขึ้นไปมอง เสียงกรีดร้องดังจากทั่วสารทิศ ในเวลาเดียวกันฉันแหงนหน้าชื่นชมความยอดเยี่ยมของฉากดังกล่าว ผู้อำนวยการสำนักงานใหญ่เงยศีรษะขึ้นไปมองโดยไม่กล่าวคำใด แต่ดวงตาก็ไม่อาจเก็บซ่อนความตกตะลึงเอาไว้ได้ นี่นี่มันได้ยังไง เจ้าหน้าที่ด้านหลังมีความอดทนต่ำกว่า ฉันก้มศีรษะลงประสานสายตากับพวกเขา ในเวลาแบบนี้ควรพูดว่าอะไร น่าสนุกดีนะ ว่าไหม ผู้อำนวยการที่เฝ้ามองอย่างเงียบงันมาสักพักตัดสินใจเปิดปาก ข้อเสนอที่ทางเราเตรียมเอาไว้เกรงว่าคงไม่อาจทำให้คุณหัวหน้ากิลพึงพอใจได้ ก็คงงั้น ฉันชอบเห็นอะไรแบบนี้มากกว่า โลกมนุษย์มันน่าเบื่อเกินไปสำหรับฉันแล้ว